หญิงอภิสรารักชาติควงสามีตลกชื่อดังอย่างแจ๊คเชิญยิ้ม ถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานครั้งแรกในรอบ 13 ปี ซึ่งเป็นความฝันก่อนตายของทั้งคู่ แถมตอนนี้โรคเก่ากลับมากำเริบอีกครั้ง ทั้งปอดติดเชื้อกระดูกเปราะ ซึ่งเจ้าตัวเผยรู้สึกตื่นเต้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งงานจริง แต่มันเป็นความฝันของทั้งคู่ หลังจากที่ฝ่ายชายเคยขอแต่งงานมาแล้วเมื่อ 13 ปีก่อน แต่เป็นอันต้องยกเลิกเพราะสุขภาพล้มป่วยทั้งคู่ ด้านหญิงอภิสราและแจ๊คเชิญยิ้มเผยว่าสำหรับหญิงมันรู้สึกดีใจมากที่ได้ใส่ชุดแต่งงานสักที เป็นความฝันของเราทั้งคู่หลังจากเมื่อ 13 ปีที่แล้ว แจ็คเคยขอแต่งงานแต่ก็ไม่ได้แต่งสำหรับแจ็คเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับผู้ชาย ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้ แต่มันก็เป็นความฝันของเราที่อยากแต่งงานสักครั้งสำหรับแจ็คตอนนี้ต้องกลับมารักษาปอด ตอนนี้กินยาได้ 4 เดือนแล้ว เหมือนว่าอาการมันกำเริบทำอะไรก็เหนื่อยหอบ พอไปตรวจจึงพบว่าโรคเก่ากลับมา จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะรักษาหายขาด 100% แต่ก็สามารถกลับมาเป็นอีกได้ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงสำหรับหญิงตอนนี้เป็นห่วงโรคกระดูก แต่ร่างกายไม่เต็มร้อย ด้วยโรคไตทำให้ค่าพาราไทรอยด์สูงขึ้นกว่าคนปกติทำให้กระดูกพรุน กระดูกเปราะ หักง่าย ทั้งคู่ confirm ว่ายังทำงานทั้งคู่สำหรับแจ็ค confirm ทำงานได้เหมือนเดิม แข็งแรงดีแล้ว คุณหมอบอกว่าในปอดไม่มีเชื้อแล้ว เอ็กซเรย์ปอดออกมาไม่มีเม็ดฝ้าเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกดีใจมากถึงแม้ว่าการใส่ชุดแต่งงานถ่ายภาพคู่จะเป็นแค่เพียงการถ่ายงานเท่านั้น แต่ถือว่าเป็นความฝันของเราจะได้มีภาพ wedding ติดฝาผนังบ้านสวยๆ ทางคมบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ผ่านไปให้ได้นะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ